มาเลยครับพี่น้องตัวแรกตัวแรก <laughs> ปลามันสีแห้ว <laughs> ได้นะครับเนาะตัวแรกเนาะ ตัวโอ้ยลูกมัน <laughs> แม่มันเดี๋ยวเข้ามา แม่มันรอสักครู่นะครับ อ๋อครับได้ใส่ถุงแล้วครับถุงบ่แห้งแล้ววะเนี่ย ถุงบักง่ายแต่ว่าปลาตัวเดียว ตัวนะครับ ตัวที่สองครับ <laughs> ลูกปลาครับลูกปลาพันปลา เอ๊ะแมนไปใส่วะ บ่ทันบ่ทัน แมนไปใส่เบิดก็มีแต่ลูกมันปลาก็ได้ นะครับ <coughs> เอาใส่ละ แมนครับ ครับตัวที่สามครับ ตัวที่สามตัวที่สาม <laughs> ครับตอนแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ลูกปลาพันปลาดีครับพี่น้องเลย <laughs> ใช่ละ เห็นแล้ว พี่น้อง คือสิปล่อยมันเหลือตัวนี้นะ โอ้ยสำนี่ก็อุตส่าห์มากินเบ็ดเนาะเนาะมันตัวน้อยโพด โอ้ยเนาะ เบิ่งเนี่ย เอาปล่อยครับปล่อย มันก็เกินไป ตัวมากินก็ได้ ยังอุตส่าห์มากืนเบ็ดอยู่เว้ย ปวดโพ่ เอ๊ะลูกป่าพันป่ามากเลย <laughs> นี่ครับลูกป่าพันป่าอีดีพี่น้องเอ้ยเกือบกินเบ็ดบ่ได้ ยังอุตส่าห์กินอยู่กินมาแล้วกะบ่ปล่อยแล้วครับ เอาไปปล่อยลงท้อง
เบ็ดเบอร์7พุ่นเดินมาติดเสยเดิน
ของเก่านะครับ คลิปก่อนนะครับ มาลองเบิ่งอีกนะครับ คลิปนี้ ว่ามีคนมานะครับ ปลากะ อยู่ในสากะกัดอยู่ครับก็เลยมาลองดูนี่เบื้องก่อนนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับจะเป็น ปลากระทนนะครับบ้านเฮา นะครับต้องเบิ่ง ตัวนี้ลูกมันครับตัวนี้ ลูกมันครับลูกมันนะครับตัวนี้ลูกมัน ครับตัวเป็นๆตัวเป็น โอ้ โอ้เลือกเดี๋ยว นะได้อีกแล้วครับ <laughs> โอ้โดนเติบครับมันยังกิน แต่มันก็ ระแวงคือกันนะครับ โอ้ ปลาขาวครับปลาขาว โอ้คำมาแห้งหนาวบาดพี่น้องเลย เรียบร้อยครับ ครับ ไปอีกครับตัวหนึ่ง นะครับปลาขาวหน่อย ครับซิดบับซิดบับด้วยครับสะพานที่เก่านะครับเนาะ ครับ รวมๆนะครับเทิงป่าอยู่อ่างนะครับ เทิงป่าอยู่อ่าง เทิงป่าอยู่น้ำสะพานนะครับก็ พอได้กินนะครับนะ ครับพอได้กิน นะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไปนะครับเสร็จแล้วได้ปลาแล้วครับเก็บเอาดอกแค่นะครับ ครับดอกแค่เกาหลีครับ เป็นหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งกระเสียบนะครับอันดอกตุ่มๆมันเนี่ยนะครับ เขาจะว่านะครับทอดใส่ไข่ ทอดใส่ไข่นะครับ กระเสียบนะครับกะบ่ท่านเคยเห็ดกินนะครับ นะครับ นะครับ <laughs> ดอกแค่เกาหลีนะครับ นี่นะครับปลาซิดมาได้ก็ได้ครับนี่ ทอดกับตำบักหุ่งแซ่บๆข้าวเหนียวฮ้อนๆ